Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางทีเนี่ย การที่เราสื่อสารกับน้องหมาคุยกับน้องหมาครับบางทีมันขึ้นอยู่กับจังหวะเป็นหลักนะครับแต่การที่เราทำท่าทำทางดุกับน้องหมาครับมันเป็นการแสดงความมั่นคงทางอารมณ์นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าของนะครับสามารถสื่อสารกับน้องหมาได้อย่างถูกต้องถูกจังหวะแล้วก็ เข้าใจตรงกันนะครับไม่จำเป็นต้อง อทำท่าดุ เตะท่าว่าฉันแข็งแกร่งกว่าขนาดไหนในวอลลุ่มขนาดไหนบางครั้งนะครับน้องหมาทุกตัวนะครับไม่ชอบให้เจ้าของดุไม่ชอบเจ้าของซีเรียสคอยใส่อารมณ์คอยห้ามคอยปรามคอยขึงขังนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าน้องหมามีจิตใจที่แจ่มใสบริสุทธิ์มากๆครับบางทีแค่เจ้าของสื่อสารอย่างถูกวิธีนะครับและรู้จังหวะเนี่ย ก็จะสามารถทำให้น้องหมาทำตามได้นะครับก็ดูอย่างน้องหมาซีซ่านะครับเป็นตัวพิสูจน์นะครับว่า ผมไม่สามารถที่จะตะคอกพูดคำว่าไม่เสียงดังๆเป็นจังหวะสามชั้นว่าไม่ไม่ไม่หรือต้องตะโกนดังๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือซีซ่ามีเป็นน้องหมาพิเศษมีปัญหาเรื่องการได้ยินมากๆครับเพราะฉะนั้นคือคุณจะเห็นว่าที่ผมทำให้ดูเนี่ยผมไม่ได้ใช้เสียงเขาเลยท่าทางสัญญาณนะครับก็นี่เป็นตัวบ่งชี้ชัดอย่างหนึ่งนะครับว่าไม่ใช่น้องหมาทุกตัวนะครับที่เราต้องตะโกนคำว่าไม่ไม่ดังขึ้นอีก ให้มันเข้าใจนะคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการที่คุณเลี้ยงหมาเนี่ยมันมี ไอ คิว ของมันนะครับแต่คุณทำอะไรให้มันถูกต้อง ใส่จังหวะให้ถูกต้องนะครับไม่ได้สร้างความ ไว้เนื้อเชื่อใจเขาให้หายไปนะครับน้องหมาก็สามารถเรียนรู้ได้ครับแล้วเรียนรู้ด้วยทางที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าน้องหมาเนี่ยจะไม่จิตตก จะไม่มีท่าทางหวาดกลัวในการที่คุณปฏิสัมพันธ์เขาการที่คุณสั่งกับเขาเขาจะร่าเริงตลอดเวลาแต่เชื่อฟังครับ ใช่ไหมซีซ่าไป เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีอะ จะเห็นนะครับว่าน้องหมาเนี่ยเขาเรียนรู้และบางทีเขาส่ายหัวด้วย เพราะฉะนั้นนะครับลองเอาไป ดัดแปลงแก้ไขแล้วก็ลองปรับใช้กับน้องหมาคุณดูนะครับไม่แน่ครับคุณอาจจะไม่ต้องตะโกนน้องหมาไม่แน่ต้องดุน้องหมาอีกถ้าคุณกับน้องหมาครับเข้าใจตรงกันครับครั้งหน้าเรามาติดตามซีซ่าต่อนะครับว่านอกจากนั่งแล้วก็คอยได้แล้วเนี่ยซีซ่าทำอะไรได้นะครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?